สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าครับมื้อนี้ ตามคำสัญญาครับผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ตุ่มครับ บ่าวอีสานสั่งไว้เนาะจากตา ตาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตาท่านะครับผมสิไปต่อนกน้ำกัน <laughs> มื้อนั้นครับ บ่ได้เนาะตาเนาะมื้อนั้น
แม่น
บรรยากาศก็บ่ผ่านครับเบิ่งมื้อนี้แฮ่งฝนตกลิ้นครับเบิดมื้อเลย
ไปฝนตกเลย
ออกบ่ได้ดอกเนาะตานะ
<laughs>
นี่กำลังเฮ็ดอีกตุ่มครับกำลังขึ้นอีกนะครับ เป็นตุ่มพัดลมครับนี่บ่าวอีสานสั่งตาเพิ่นไว้เนาะ เป็นของนกเขาชวาครับสิเอาไปใส่นกเขาชวาสั่งไว้สามตุ่มครับผม ราคาก็บ่แพงครับผม สองแดง แต่ว่าบ่บ่ได้เฮ็ดหัวให้ครับหัวนี่บ่าวอีสานจะไปเฮ็ดเอาเองครับ นี่ครับ หัวกรงพ่อใหญ่เราบ่ได้เฮ็ดให้ครับบ่าวอีสานไปเฮ็ดเอง
เราอีสานครับสั่งนะครับเฮ็ด
นี่ครับ วิธีเฮ็ดเนาะตาเพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดได้ซุอย่างแหล้วครับผม
อืม
บ่ว่าสิเป็นเพนียดเนาะตาเนาะ บ่ว่าสิเป็น
เออตุ่มนกท่านกกลุ่มพะเนียด
ตุ่มนกท่านกคุม ตุ่มนกคุมเดี๋ยวให้ตาเราเอาออกมาให้เบิ่งครับจักหน่อยก่อน เราเฮ็ดอยู่นะครับ ตุ่มนกคุมนี่งามครับพุ่นตุ่มนกท่าก็งามครับ เราเฮ็ดเองเด้เดี๋ยวพาเบิ่งครับ พาเบิ่งนกพร้อมครับผมมื้อนี้ เบิ่งนกก่อนเนาะจังมาเบิ่งตาเพิ่นครับตัวที่ว่าเราเอาไปมื้อนั้นเนาะกับบ่าวอีสานครับ มืดแน่ครับ
อ่า
โอ้ยตื่น นี่ครับตุ่มนกท่าครับเฮ็ดเองครับเฮ็ดขายพร้อมครับ ตุ่มละจักบาทเดี๋ยวบ่าวอีสานพาสอบถามครับผม นี่เพนียดครับ เพนียดนี่บ่รู้ว่าเราเฮ็ดบ่
นก
แต่พุ่นครับ
นกท่าไม่ชม
พี่เพนียดเนี่ย บูเขาไปเบิ่งเลยเหรอครับผม นี่เนาะ เพนียดนกเขาชวาครับ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งนำอันนี้เพนียดหยังบูครับคือใหญ่แท้บูนี่
เรียนนกตูม
เพนียดนกตูมครับว่าซั่น นี่เนาะ
ที่เขาบ่ได้เด็กทุกอย่าง
นี่ครับตุ่มอ่ะโอ้เอามาให้เบิ่งแล้วครับ เดี๋ยวปิดขั้วปิดขั้ว
ให้เบิ่งแล้ว ไม่ชมแล้ว
ให้ตามันเข้าหนึ่งหาเสียไก่เขาครับ ปุ่นนกเขาคันดีครับปุ่น นกต่อทั้งนั้นแหละครับ ปุ่นเดี๋ยวจังเบิ้งเนาะพี่น้องเบิ้งตุ่มกันครับนี่ กับเพนียดเนาะ นี่เพนียดนกชวาเด้อตาเนาะ
แม่น
เห็ดงามครับ
แต่ว่า
สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านพี่น้องท่านใดสนใจ เฮ็ดขายยันว่าตาเพนียดก็ได้
เฮ็ดขาย
เฮ็ดครับ นี่ครับนี่ ตุ่มนี่จักบาทครับนี่ตัวนี้
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยครับ บ่แพงครับ ตุ่มนกท่าใหญ่ๆเลยครับนี่ งามๆครับท่าขี่
เหลือหลายเหลืออยู่นี่สองหน่วยเหลืออยู่นี่
เหลืออยู่เนาะตา
เหลือสองหน่วย
สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ทักหาบ่าวอีสานได้ครับตาเพิ่นขายเจ็ดร้อยตัวนี้ได้ครับนกขุม
มีขาร้อย
อันนี้ห้าร้อยครับนกขุมเนาะโอ้ อย่างงามครับผม
อันนั้นมันไหนท่าอยู่อัน
อันนี้อีหยังนี่
ท่าสี
ไว้ป้องกันตัว <laughs>
ป้องกันตัว
ป้องกันตัวครับนี่ ช่วงนี้โควิดหลายครับป้องกันตัว
บวมไปตัว
นี่ครับเนาะโอ้ ตาเราเห็ดงามอีหลีครับตัวนี้ นั่นตุ่มนกเขาครับเราเห็ด เห็ดเอาเองเบิดล่ะครับ สร้างเนาะ นี่สนใจเด้อพี่น้องโทรมาหาบ่าวอีสานตามเบอร์นี้เลยครับ บ่ว่าสิเป็นเพนียดหรือว่าสิเป็นตุ่มนก นี่แหละครับเนาะมีตุ่มสุย่างแหละครับ แต่ว่าตุ่มนี่เฮ็ดทรงนี่ติตาเฮ็ดแต่พัดลมบ่ อันธรรมดาเป็นได
ธรรมดาพญบ่ค่อยเฮ็ด
ธรรมดาแล้วว่าเราเฮ็ดบ่บ่ค่อยตรงแม่นบ่
มันบ่ค่อยตรง
มันบ่ค่อยงามครับเราก็เลยเฮ็ดแต่พัดลมครับ
แต่พัดลม
ครับผม นี่ครับตุ่มเนาะ
มันบ่งามก็คักเลย
สอง บ่าวอีสานสั่งไปสามตุ่มครับ นี่แล้วแล้วอีกตุ่มหนึ่งเอาเมียบ้านแล้วครับผม บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่เหลืออีกตุ่มหนึ่งครับ หาพัดลมมาให้ตาเพิ่นเฮ็ด เราก็บ่อยากเฮ็ดดอกบังคับให้เราเฮ็ดครับ <laughs> แต่คันเป็นนกคุมนกอันนี้นี่เราเราถนัดครับนี่สั่งได้ตลอด
แม่นแม่นเป็นนกขุมนกท่านี่
ครับ
คักเลย
สั่งเลยครับโทรหาบ่าวอีสานได้นะครับผม
นกน้อยนกใหญ่
เจ็ดร้อยยังบ่ ยังบ่ทันได้รวมส่งเลยนี่ครับเจ็ดร้อยนี่ ยังบ่ทันได้รวมส่งเด้อพี่น้องเด้อครับ
ต้องไปเชื่อคนนั้นสองตุ่มก็ ร้อยเท่านั้นหรอร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้จักบาทครับนี่
ดังละห้าร้อยที่กัน
นี่ก็บ่แพงครับห้าร้อยครับนี่ ถึกถือครับงามพร้อมครับนี่ อันนี้มันเก่าแล้วเด้นี่คันใหม่นี่โอ้ยเหลี่ยมภาพครับ
โอ้ย สิบกว่าปีแล้ว
นี่ครับนี่เนาะครับผม
สิบกว่าปีแล้ว
ใส่ละเพนียดอันนกเขาใหญ่คือบ่มาให้เบิ่งในใหม่ๆ
อยู่ในครัว เดี๋ยวมา
อยู่ไสล่ะ ตาไปเอามาเบิ่งนะใหม่ๆเนาะให้เพิ่นเบิ่งตัวเนาะ ด่างละห้าร้อยเด้อพี่น้องนี่ งามๆครับผม สุดยอดครับสร้าง บ่แพงเลยครับราคานี่หายากครับ นี่เนาะ ตุ่มแห่งงามครับอู้ สุดยอดของ ตาเพิ่น นี่ใส่นกท่าเข้าไปนะครับผม นี่นกขุมแห่งงามครับนี่อู้ ไม่เอาสื่อน้ำตาเพิ่นจักอันอยู่พี่น้อง ห้าเทียเด็ด หามาไว้ให้เด็กน้อยเบิ่ง <laughs> นี่ครับ นี่ครับตุ่มนกเขาใหญ่
ไปไง
อันนี้นกเขาใหญ่เนาะตาเนาะ คันนกเขาใหญ่ก็สิอีกราคาหนึ่งเด้ นี่ครับ แล้วแต่สิสั่งเพนียดนกเขาใหญ่เพนียดนกเขาชวาครับตัวนี้ใหม่อยู่นี่ โอ้ระบบค้อนก็ แปลกดีครับผม ระบบค้อนเนาะ
แล้วแล้วแต่สิมาก็เรื่องข้อ
แล้วแต่ครับ
มาซื้อก็ได้มาโง่ก็ได้
นี่ค้อนแบบ แบบนี้เนาะ นี่ครับ เหยียบใส่กะลันครับ
จะมาได้ปลูกไม่
เหยียบนี่กะลัน เหยียบนี่กะลัน
ครับ
นี่กะลันนะครับ หันบ่ลันแสดงว่าบ่ได้ <laughs> นี่นะครับเนาะ โอ้ สุดยอดของตาเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดฝีมือดี พุ่นครับเรากำลังเริ่มอีกอยู่พุ่น
เนี่ยแต่จะไม่ยุ่ง
วิธีการเนาะ
อันนี้ก็ไม่เห็นแต่ไม่ยุ่ง
ไม้อื่นบ่เฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดแต่ไม้ยุงอย่างเดียวครับไม้พะยุงเนี่ยครับไม้มงคลหายากครับ
เนี่ย
ครับผม กำลังเฮ็ดอยู่นี่ วิธีเราเฮ็ด สอดเข้าไปก่อน ปึ๊บ
นี่เหรอ
โอ้ นั่นครับดึงอยู่ปุ๊บ
อยู่ต่อเจ้าว่านี่ก็ว่าอยู่เดี๋ยวว่านี่ว่าเดี๋ยว
ครับ พวกซิ่งพวกหยังก็เฮ็ดเนาะตาเนาะ
เฮ็ด
พุ่นน่ะซิ่งอักลากอยู่ครับไปเบิ่ง
มามาซิ่งนี่ก็ทำกัน
เฮ็ดซุอย่างครับว่าแต่อยากได้อิหยัง
กลุ่มนกท่า
สอบถามได้พี่น้องพี่เอาตุ้มหอยเต็มอยู่พี่ พี่ อันนี้ อันนี้ของเก่าดอกครับ ใส่แล้วนี่ผ่านการใส่งานแล้ว อันนี้พี่ซิ่งครับผมซิ่งเนาะเบิ่งครับเพี่ ซิ่งนกท่าอันบ่ตาเนี่ย
งานนี้ไง
อันนี้นกนกคุมครับ
ไม่
นกคุมครับ อืม อันนี้นี่ นกต่อครับ เอา มันนกหลายปีครับมันเลยคู่คนครับนกตัวนี้ เอาลูกเอา เอา บอกคู่ครับ สงสัยหนาแปลก แต่สิเอาอยู่เด้อนะ เอาไหมนาน โอ้เอาไปต่อกระโจมเบิ่งพี่น้องคือสิคือครับนกหายๆ นกต่อตาเพิ่นโอ้อยู่น้ำเพิ่นมาสิบกว่าปีแล้วครับแล้วว่า โคตรครับ ไม่ย้อนแสงตัวนี้พี่น้องขออภัยครับ นี่ครับ ลายนก โอ้เด็ดเด็ด ทายขนอยู่นก ยังบ่ทันได้สุดครับ ขนบัวเต็มหนาอยู่ เบิ่งอีกก็ได้พี่น้องมีเชลยก็มีเด้ครับแต่ว่าเชลยตาเราขายไปแล้ววังมื้อก่อนนี่เห็นบ่ตา
แม่น
ขายจักโตก่อน
สามตัว
ครับ
เขาจะหาแล้วให้มันสาม
นี่ครับพาเบิ่งอีกนกเขา นกเขานี่ครับเบิ่ง นกต่อเด้นี่ครับทั้งนั้นเลยครับ ขายบ่ตานกต่อนี่ ถ้าถ้ามีคนสนใจ
นี่คือจะเอาไว้
เอาไว้ก่อนพะนะพี่น้องนกบ่หลาย
มันเป็นจุดสื่อสาร
ครับ <laughs> ยัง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 บ่ทันได้ขายครับพี่น้อง
ไปคือบ่ค่อยพลาด
นี่ครับเบิ่งโลด ว่าจะไปครับได้โลดครับ เราบ่ค่อยได้ออกครับเราว่าแต่ละเที่ย โดนๆครับ นกเชลยอยู่พี่ครับนี่ ถ้าเบิ่ง นกหมานแท้ต้องมีเชลยนะครับผม นี่ครับ เชลยที่แหลกบ่าวอีสานมา หกเจ็ดตัวเด้เราขายไปสามตัวครับ นี่ครับเชลยเนาะเหลืออยู่สี่ตัววะนี่ อันนี้บ่แม่นเด้อครับนี่อันนี้ไก่ <laughs> ขังใส่กันไว้เลยครับ นี่ครับอู้ ลายงามๆตัวนั้นยางงามพี่น้อง โอ้ยพุ่นโดดไปหั่น โอ้ย ขนมนอมทมอยู่พี่น้อง เป็นได้เก่งครับตัวนั้น เอาคือคือครับผมไก่ก็เลี้ยงนะครับไก่ตี ไปบอกกับตาเพิ่นต่อนะคุยกับเรากันพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ต่อนกครับ หาพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศครับ ชมแบบ นี่อันนี้นกเขาชวาก็มีนะครับผม นี่ เลี้ยงไว้คือกันนะครับ เสียงกลางเลยครับนี่แปะใหญ่ กำลังเริ่มสิขึ้นครับ อืม สุดยอดสุดยอดครับผมมันตื่นกล่องครับนกอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง นกไม้ แม่นบ่ตาตัวนี้นกไม้เด้เนาะ นี่ครับตุ่มแบบนี่เราก็เฮ็ดเห็นบ่ครับเป็นพัดลมครับเขาเฮ็ดเองครับนี่ งามอยู่ครับ นี่นกไม้ดอก ตาเพิ่นว่า น่ะตัวนั้นกุกหนึ่งนะพี่น้องตัวอยู่ห้องน้ำว่าหั่น ขันแล้วครับ
พวกนี้ตัวหันเขา
กุกหนึ่ง เบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะอู้ พาพี่น้องเบิ่งคักๆโลดมือ ตุ่มนกเขาใหญ่ครับตัวนี้เอิ้นเพนียดนะครับนกเขาใหญ่ แล้วแต่สิสั่ง ไม้ที่สิเฮ็ดให้นี่เป็นไม้ดำอย่างเดียวเนาะตา
ดำก็มีแดงก็มีเดิน
ดำก็มีแดงก็มีแล้วแต่ชอบครับผม ถ้ามัก โทรหาบ่าวอีสานก็ได้เดี๋ยวเอาเบอร์ตาเพิ่นให้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวขึ้นเบอร์ตาเพิ่นให้เนาะ หาเที่ยโทรมาคุยกับเราครับ นี่ครับเนาะหรือว่าสิคุยผ่านบ่าวอีสานก็ได้นะครับผมบ่เป็นหยัง ได้เบิด นี่ครับ นี่นกเขาน้อย นี่นกเขาใหญ่ สองทางเฮ็ดบ่ตาคือบ่ทันคือบ่ทันได้เคยเฮ็ด
หึ
สองทางเฮ็ดจักเที่ยบ่สองหน้าเพนียดสองหน้า
บ่
บ่ค่อยได้เฮ็ด
บ่
แต่คันมีคนสั่งเนี่ย
คนฟังเฮ็ดให้เขาไปหลายอันอยู่ดิสองสามอันอยู่
แต่ก็เฮ็ดอยู่คันสั่งเนาะแต่ว่าราคาก็สิสูงแน่ครับเพราะว่าสองหน้าเนาะตาเนาะเฮ็ดยากเด้
แม่น เฮ็ดยาก
ครับผม นี่ครับ เพนียดนกเขาใหญ่นี่จักบาทกว่า
อันละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนกเขาน้อยห้าร้อยครับผม
แม่น
ตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดร้อยเนาะนกท่าเนี่ย
แม่น
ตุ่มนกท่าเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
ตุ่มนกขุมห้าร้อยครับ
แม่น
ถือๆครับผมสนใจ โทรมาเลยครับผม นี่แหละครับ ตุ่มนกเขานี่ สองร้อยครับ แต่ว่าบ่าวอีสานบ่ได้เอาหัวตาเราเลยเอาซ้ำนี่เนาะ คันเราเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก็สิจักบาทตา
สามร้อยเนี่ย
สามร้อยนะครับประมาณนี้ครับผมคันเฮ็ดให้ครบทุกอย่างนะครับทาสีพร้อมเนาะตาเนาะ
เออ
คันเฮ็ดขายก็ต้องทาสีอยู่แล้วครับ สามร้อยก็โอ้ยพอเอาอยู่พี่น้องถึงสิเป็นพัดลมแต่ว่ามันก็แข็งแรงนะครับ
มีเทศ
ผมว่าเฮาตายเฮาตายปลาพุ่นละคันเฮาหมอดบ่เจาะเนาะตาเนาะ อยู่ได้โดนอีหลีครับพวกตุ่มพวกเพนียดนี่โอ้ โดนแฮงพี่น้อง
โอ้ย
จังสิห่างครับ
เราต้องให้ตากฝน
ครับว่าแต่บ่ตากฝน
ตากฝนตากแดดนี่บ่คือเด้
สนิมบ่กินเด้ครับ ตุ่มนี่ สิบยี่สิบปีก็ขังนกก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเราทาสีดีๆบ่ถูกฝนบ่ถูกหยัง
โอ้ย
อันนี้นี่แล้วเลยนี่พี่น้องนี่ส่ำยี่สิบปีนี่ผมว่าบ่ทันได้ห่างดอกนี่
โอ้คุ้มค่าตอนนี้
ตุ่มนกขุมนกกระทานี่
โอ้แต่ว่าตำรวจค่าได้ทนอีหลีเด้อ
ครับทนเด้ ขนาดไม้น้อยๆเนาะตาเนาะ
แม่น
มันยังทนครับอยู่ นี่ตุ่มนกขุมนี่งามอยู่ครับบ่าวอีสานนี่
ตะกี้พ่อใหญ่ก็ส่งพุ่นแล้วย่างศรีสุราษฎร์ไสมาพี่เบิดเด้
มีเงินสิเอาจักตุ่ม ครับ
ตะกี้
คันเฮ็ดใหญ่กว่านี้จักหน่อยได้บ่ตานี่คือจั่งใด
ได้คือกัน
คือคือมันบ่ดี
ได้คือกันพ่อใหญ่มักน้อย
อืม มันจั่งบ่ดิ้นติ คือจั่งใด
มันถือง่าย
โอ้ยามเราไปต่อเนาะ
อืมเวลาเฮาไปต่อเฮาขี่มอไซค์ก็พายง่ายให้จังได๋ก็เอาห้อยคอนี่ก็ทั้งนกเขานกซ่าทั้งละข้างก็ไป
ครับ
อ่อนตอนอ่อนตอนเด้อ
ครับวิถีผู้เฒ่าเนาะครับพี่น้องนี่ครับ คนเรามักบ่คือกันบ่ว่ากันนะครับผม คันมักคือกันก็สิได้เมียผู้เดียวกัน ยากอีกครับ <laughs>
บ่ว่า
นี่ครับเฮ็ดแนวใส่ข้าวให้ใส่น้ำเด้เนาะตาเนาะ
ใส่น้ำใส่น้ำมัน
โอ้คันคันนกคันนกขุมนี่เรา เราหว่านอาหารใส่ข้างในเลยบ่รึจั่งใด
แม่น
อ๋อ
ไปแล้วแต่แล้วแต่คนที่เฮ็ดดอกแล้วแต่พวกเขา
ตัวตัวนี้บ่ได้เฮ็ดแนวใส่น้ำให้ตัวนี้
บ่เฮ็ดไปจ่อตะปอง
เจาะตะปองเฮ็ดบ่ยากนะคันสิเฮ็ดอะ
ไปจ่อบ่ละปอง
ทันได้เฮ็ดเด่น
เอิ้นจ่อตัวนี้น้อยๆมึงเอาไปให้เขามึงจ่อบ่ก็น้อย
ทันเฮ็ดครับทันเฮ็ด ตาเราทันเฮ็ด
มันได้จับติเขาก็ตัวไอ้นั่นตัวสั่น
<laughs>
ไปโทรถามว่า เรียบร้อยบ่ไปครับเรียบร้อยโทรศัพท์
แต่แต่เอาเอาใส่ข้างในก็ได้เห็นบ่ตาแต่คันน้ำมันสิเคลียร์ดินใส่
น้ำน้ำใส่ข้างในบ่ได้ถ้ามันมันไปถือไอ้กระดาษมันกระดาษไม่อัดมัน
อืม ไม่อัดบ่ดีครับบ่ดี
มันมันโค้งโค้ง
อันข้างล่างเนี่ยไม่อัดครับคันถือกน้ำก็
คันเขาเขาใส่ข้างในอยู่เขาหัวอาหาร
อืมครับ ครับ โอ้แข็งแกร่งแข็งแรงพี่น้องบ่ห่วงครับ
ถือใจอยู่ครับว่าท่านเนาะไอ้นั่นน่ะ
งามงามงามแฮงพี่น้อง
ไม่เชื่อผม
คันบ่ถูกใจก็จักสิว่าจั่งใดแหล้วเนี่ยเบิ่งนะ หา หายากอยู่เดะครับฝีมือจั่งซี้เนาะ
ถือใจอยู่ครับ
ครับ
เป็นผมนี่เด้ไหม
ไม้นี่หมู่นี้นี่ไม้หมู่นี้ไม้มงคลเบิดเด้ครับนี่คอรอแคแลนี่ <laughs> เนี่ย ไม้หายากเด้ครับไม้ดำเนาะ นี่ครับ สุดยอดสุดยอด มื้อนี้ ก็สินั่งคุยกันกับตาต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งส่ำนี้แล้วเนาะตาเนาะ
เออ
เรื่องนกก็ตาเราบ่ทันได้มีนกขายดอกช่วงนี้เราฝึกไปก่อนว่าติ คือมีอยู่
ปิดไปก่อนมีแต่นกไหม
ฝึกไปก่อนครับว่าซั่น
มีแต่นกไหม
มีแต่นกใหม่ครับ ยังบ่ทันนั่นแต่ว่าคันสนใจกรงหรือว่าจั่งใดก็โทรหาบ่าวอีสานครับ แล้วก็สิเอาเบอร์ตาเพิ่นให้ครับตามนี้แหละ นี่ครับตามนี้เด้อเบอร์นี่ นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานกับกับตาก็สิขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณขอบคุณนะครับผมที่ เข้ามารับชมนะครับจนว่าจบคลิปนี้เนาะ สำหรับ มื้อนี้ก็อวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายนะครับผมจากโรคโควิดครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานกับตาขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ